ด้วยพระมหากรุณาธิคุณเบื้องบน พระคุณพระบรรพจารย์ ด้วยบารมีธรรมของท่านธรรมอธิการ ท่านรองธรรมอธิการ ด้วยความเมตตาของอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรม และนักธรรมอาวุโสส่งเสริม วันนี้ผู้น้อยก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่อง ถ้าเราเห็นเหตุเราสาวไปหาผลได้ ถ้าเราเห็นผลเราสาวไปหาเหตุได้ ตรงนี้เป็นคำของพระพุทธเจ้านะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้ สิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี คือทุกอย่างล้วนเกิดจากเหตุนะครับ ไม่ใช่เกิดขึ้นเอง แล้วทุกอย่างเริ่มแรกก็ไม่มี แต่ด้วยเหตุปัจจัยอ่ะ มันต้องมีผู้สร้างด้วย แล้วเอาเหตุปัจจัยมา เหมือน เหมือนกายสังขารของเราเนี่ย มันมีธาตุบริสุทธิ์คือดินน้ำลมไฟอ่ะ ถ้าไม่ได้รวมกันขึ้นมา ไม่มีเหตุคือพ่อแม่ทำให้เกิดธาตุบริสุทธิ์คือดินน้ำลมไฟ เขาก็เป็นธาตุของเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ เขาไม่ได้เป็นกายสังขารเรานะครับ เอ่อ แล้วก็วัฏสงสารเนี่ย เมื่อก่อนก็ไม่มี แต่เดี๋ยวนี้มี เอ่อ และการออกจากวัฏ ออกจากวัฏสงสารเนี่ย ก็ออกได้ แต่มันต้องรู้วิธีนะครับ เอ่อ รู้วิธี ถ้า ถ้าไม่รู้วิธีเนี่ย ก็จะออกไม่ได้ ตอนนี้กว้าเบื้องบนเมตตานะ เหตุร้ายภัยพิบัติมากมาย ถึงยุคที่พระแม่องค์ธรรมเนี่ย เมตตาให้เรากลับได้ จึงส่งอาวุโสส่งอะไรลงมาหลายอย่างนะครับ ส่งลงมา เอ่อ แล้ววิธีการที่เราจะกลับเนี่ย ก็ต้องบำเพ็ญธรรม บำเพ็ญธรรมก็ตรงนี้นะครับ คือ เอ่อ คือมันมีแบบเมื่อก่อนก็กลับช้า แต่เดี๋ยวนี้เขามีแบบเร็วนะครับ คือ คือการรับธรรมะ กินเจ ชดใช้แล้วก็สร้างบุญแล้วก็กลับคืน เอ่อ สังเกตนะครับ ตรงนี้กิเลสกรรมวิบากเนี่ย ถ้าคนไม่รับธรรมะเนี่ย จะยังมีอยู่ การบำเพ็ญธรรมจะมาติดอยู่ตรงเนี้ย มันผ่านไม่ได้ไง เพราะว่าการตัดกิเลสเนี่ย ถ้าเราไม่แก้ที่ต้นเหตุเนี่ย ตัดแล้วมันเหมือนกับเรา เหมือนเราตัดกิ่งไม้อะ แต่เราไม่ได้ถอนรากถอนโคนอะ ตัดไปมันก็เกิดขึ้นใหม่ มันก็งอกขึ้นมาใหม่ เหมือนกับตรงนี้นะครับ วัฏสงสารตรงเนี้ย พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสไว้ชัดเจนนะครับ คือกิเลสวัฏฏะ กรรมวัฏฏะ วิบากวัฏฏะ ตรงนี้ก็เวลาจะออกเนี่ย เราจะต้องมาศึกษาธรรมะ แล้วพอเรารับธรรมะเนี่ยเราได้เปิดปัญญานะครับ พอเปิดปัญญาเนี่ยประตูปัญญาทำให้เราเห็น เห็นทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ใช่ฝ่ายเดียว ที่เราออกยากแล้วเอาไอ้ตรงนี้ออกไม่ได้เนี่ย เราเห็นฝ่ายเดียว เห็นฝ่ายเดียวยังไง คือเราเห็น เห็นกิเลส แต่เราไม่เห็นที่มาของกิเลสนะครับ กิเลสนี่เขาก็มีที่มานะครับ ไม่ใช่ว่าเขาเกิดขึ้นเองเฉยๆ คือเขาก็มีเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดกิเลสอะ แต่นี้ถ้าเราจะถอนรากถอนโคนของกิเลสเนี่ย เราไป เราไปตัดกิเลส ตัดกิเลส มันตัดเท่าไหร่ก็ไม่หมดครับ เพราะเหตุของกิเลสมันยังอยู่ เหตุของกิเลสก็คือ เอ่อ วิบากวัฏฏะนี่นะครับ คือวิบากเนี่ย คือการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย เราได้ล่วงเกินซึ่งกันและกันมาเนี่ย ผัดกันเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้กันเนี่ย ไม่รู้จักจบ คือถ้าพระพุทธเจ้าเปิดสามชาติให้ดูเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าถ้าชาติก่อนเรากินเขา ชาตินี้เขาก็มาเกิดให้เรากิน พอชาตินี้เรากินเขา ชาติหน้าเราก็ไปเกิดให้เขากิน เหมือน เหมือน เหมือนตัวอย่างตรงนี้นะครับ คือผู้อื่นเนี่ยเขามาใช้หนี้เราก็คือเขามาเกิดให้เรากินน่ะ พอเราในขันธ์ห้าเราเนี่ย มันปกติมัน มันมีเครื่องมือคือสัญญาเนี่ย มันยังไม่ใช่กิเลสนะครับ พอเขามาใช้หนี้เราปุ๊บ เราจะเกิดกิเลสเลย เราจะ เราจะอยากกินเขา เหมือนตัวอย่างซึ่ง เอ่อ คนทั่วๆไปเข้าไปในร้านอาหารน่ะ ก็จะมีที่ขังปลาขังปูไว้อะ อาวุโสลองสังเกตนะครับ คือถ้ามันเป็นคู่กรรมกันเนี่ย เราจะชี้ ชี้ไปที่ตัวที่มันเป็นคู่กรรมนะครับ เพราะเขาขังไว้เป็นร้อยๆตัว เราไม่ได้เอาหมดหรอก เราเอาเฉพาะคู่กรรมกัน เราเกิดกิเลสแล้วเราก็ชี้ไปที่ตัวที่เราจะนั่นน่ะ คู่กรรมของเราเนี่ย แล้วเราก็การสร้างกรรมของเราก็คือเราสั่งให้เขาฆ่าเนี่ย กินตัวเนี้ย พอเรากินจากฐานะที่เราเป็นเจ้าหนี้เขานะครับ เราก็พอเรากินเขาเสร็จ ฆ่าเขาเสร็จ เราก็เป็นลูกหนี้เขาแล้ว ลูกหนี้เขาแล้วเราก็ต้องไปใช้หนี้เขา ตอนนี้มันจากคำว่าผู้อื่นเนี่ย มันกลับมาเป็นเราแล้วนะครับ จากเรามันก็เป็นผู้อื่นแล้ว ก็เราก็ไปใช้หนี้ผู้อื่น ผู้อื่นเขาก็เกิดกิเลส แล้วเขาก็สร้างกรรมกับ สร้างกรรมกับเราแล้วเขาก็มาใช้หนี้ จากผู้อื่นก็กลายเป็นเราเนี่ยคำตรงนี้มันพูดยากนะครับคำมันซ้อนกันอยู่ว่าผัดกันเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้เนี่ย มันพูดยาก มันมีสองฝ่ายเหมือนเหรียญสองหน้าซึ่งพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนี้นะครับคือมันไม่รู้จักจบอะ กิเลสมันเกิดจากวิบากนะครับเราไปตัดกิเลสเนี่ยมันช้า พระอาจารย์น่ะซือจุนก็เมตตาให้มหาอภัยทานเนี่ย ถ้าเราตัดที่วิบากได้เนี่ยกิเลสมันไม่เกิดนะครับเพราะว่ามันขาดเหตุปัจจัยไง เนี่ยเหมือนตรงเนี้ยทางสถานธรรมเนี่ยเขาก็รู้ในเพลงเส้นทางธรรมเนี่ย ตอนเนี้ยมีหลายคนมากเลยรู้แจ้งลบล้างหนี้เวรกรรม แต่ตรงนี้ก็ไม่ได้บอกเอาไว้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนี่ยชดใช้เนี่ย ชดใช้ก็คือการตั้งปณิธานน่ะมหาอภัยทานคือชดใช้ซึ่งกันและกันหมายถึงว่าให้อภัยซึ่งกันและกันน่ะมันก็ง่ายไม่ต้องไปไม่ต้องไปกินไม่ต้องไปฆ่าไม่ต้องไปแกล้งกันนะครับแล้วก็สร้างบุญทำบุญพันหยวนก็กลับคืนได้ ตรงนี้มันจะหายไปนะครับ กิเลสกรรมวิบากเนี่ย ตรงนี้ก็ <coughs> พูดให้คนเชื่อยาก เพราะว่าคนน่ะเขาติดความรู้เก่าๆอยู่ว่า ความรู้เก่าก็คือว่า ต้องตัดที่กิเลส จริงๆกิเลสในขันธ์ห้าเราเนี่ย จริงๆมันไม่มีนะครับ มันมีแต่ความอนุสัยคือความเคยชินน่ะ เราไปสถานธรรมเราจะได้ยินอาจารย์ถ่ายทอดเบิกธรรมบอกว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขความเคยชิน คือคือถ้าเราไม่เปลี่ยนความเคยชินน่ะ เราก็จะไปสร้างกรรมไอ้ความเคยชินก็เคยชินที่เรามีกิเลสนั่นแหละแต่ตอนนี้เราไม่มี ถ้าเราตั้งปณิธานมหาอภัยทานแล้วเนี่ยไอ้เหตุปัจจัยของทำให้เกิดกิเลสมันไม่มีแล้ว เออ มันมันมันตรงนี้มันพิสูจน์ได้นะครับ มันให้เรารู้ที่มาของมันถ้าเราแก้ แก้ที่วิบากกรรมนะครับ พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่เรามาพบกันเนี่ยไม่ใช่บังเอิญไม่ว่าจะเป็นพี่น้องลูกหลานสามีภรรยาเพื่อนฝูงหรือสรรพสัตว์ที่เรามาเจอกันเนี่ยหรือว่าญาติธรรมที่เรามาเจอกันน่ะ ล้วนแต่เกี่ยวกรรมกันนะครับถ้าเราเกี่ยวกรรมกันอยู่เนี่ย ถ้าเราใช้พิธีกรรมของสถานธรรมเนี่ยคือตั้งปณิธานส่วนตัวมหาอภัยทานเนี่ย พอเราตั้งเสร็จปุ๊บมันก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน พระโอวาทบอกว่าถ้าเราทำตรงนี้ลูกหนี้ของเราทั้งหมดนะจะได้รับการอภัยทานหมดเลย แล้วเขาก็จะมาช่วยเราต้านภัยพิบัติเนี่ยมันเป็นอีกวิธีการหนึ่งซึ่งช่วยต้านภัยพิบัตินะครับ ภัยพิบัติเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้ คือเรา เราเราเรารู้เหตุเลยว่า กิเลสมันเกิดจากวิบากฉะนั้นถ้าเราแก้จะตัดกิเลสเราตัดวิบากดีกว่าขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คือคือมันตรงเนี้ยมันมันมัน มันถ้าไม่ได้รับธรรมะเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้มาให้นะครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องมืออ่ะ ที่ผู้น้อยไป พูดที่ต่างๆที่ว่าเขาทำกันทุกคนเนี่ยเพราะผู้น้อยจะยกตัวอย่างเช่น เอ่อ เราเคยชินกับเอไฟฟ้านะครับเราไปเปิดสวิตช์ไฟเมื่อไหร่ไฟก็ติดเราก็ใช้เปิดสวิตช์ไฟพัดลมอะไรมันมันก็ทำงานหมดนะเราเลยเข้าใจว่าในสายไฟที่บ้านเราอ่ะมันมีกระแสไฟฟ้าอยู่ไงเหมือนเราเข้าใจว่าขันธ์ห้าเรามีกิเลสอยู่เนี่ย นะมันเหมือนกัน แต่ไฟฟ้าเนี่ยมันมาจากโรงไฟฟ้านะครับมันไม่ได้อยู่ในสายไฟไม่ได้อยู่ที่เครื่องใช้ไฟฟ้า ถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับที่เวลาเขาจะ เขาจะตัดกิเลสเนี่ย กิเลสเนี่ยจริงๆมันยังไม่ได้ส่งผลอะไรนะครับพอมันใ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 นธาตุสี่ขันธ์ห้าเราเนี่ยมันจะมีตัวสัญญาพอวิบากกรรมมันมาใช่ไหมพอสัญญาเรารู้รับรู้ พอรับรู้เนี่ยมาเป็นคู่กรรมกันเป็นคู่กรรมมันก็จะเกิดตัณหาแล้วมันก็จะสร้างกรรม เอ่อมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามันมีอยู่นะครับตรงเนี้ยมัน เอ่อไม่ได้ลบหลู่นักธรรมอาวุโสนะครับถ้าถ้าคิดว่าผู้น้อยลบหลู่ก็ต้องขออภัยคือวันนี้ขอพูดความจริงอ่ะมันเป็นอย่างนี้จริงๆ พิสูจน์ได้ว่าเบื้องบนเมตตา พระอาจารย์เนี่ยมาเมตตาเลยนะว่าคนผิดอยู่ในใจนอกใจไม่มีคนผิดอ่ะ ทำไมผู้น้อยจึงกล้าบอกกับทุกๆคนว่าผู้น้อยขอรับเจ้ากรรมนายเวรของทุกคนเลยที่รับธรรมะแล้วเนี่ย ทั้งโลกอ่ะ เออบางคนยังห้ามเสียงตือหลายท่านก็ยังห้าม บอกว่าโอ้ยของเราเองเราก็รับไม่ไหว ก็ผู้น้อยมีวิธีไงวิธีเนี่ยที่ที่สื่อจุนให้ไว้พระอาจารย์ให้ไว้เนี่ยทำได้จริงๆถ้าเราแก้วิบากกรรมเนี่ยมันก็จะไม่มีกิเลสพอไม่มีกิเลสมันก็จะหยุดกรรมได้ เออมันแก้ขึ้นอีกขั้นหนึ่งอ่ะ ที่เปรียบเหมือนไฟฟ้าเนี่ยเรา ถ้าโรงไฟฟ้าเขาหยุดส่งไฟมานะ มันไฟในบ้านเราเนี่ยเราจะปิดจะเปิดอะไรมันก็ไม่ทำงานหรอกมันก็เฉยเฉยมันเหมือนในขันธ์ห้าเราที่ว่ามีกิเลสนะถ้าไม่มีวิบากมามันก็ไม่ทำงานมันก็เฉยเฉย เออมันเป็นอย่างนี้นะครับตรงเนี้ยมัน มันเป็นการ ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนนะบางคนก็ กล่าวว่าผู้น้อยลบหลู่นักธรรมอาวุโสไปลบล้างของเก่าที่ความเชื่อเก่าๆนะครับ คือผู้น้อยโชคดีที่เถียนซื้อเมตตาให้เรารับ รู้อะไรเสร็จแล้วเราต้องมาวิเคราะห์วิจัยเหมือนเหมือนยุคปัจจุบันนะครับ โรคโควิดเนี่ยทำไมเขานักวิทยาศาสตร์เขาถึงมาถอด ดี เอ็น เอ มันรู้รหัสพันธุกรรมมันได้ คือเขาต้องมีวิธีการ เหมือนเราจะรู้วิธีการว่าไอ้ไอ้ วิบากมันทำให้เกิดกิเลสเนี่ยแล้วเอาออกยังไงเนี่ยก็ต้องมีวิธีการสถานธรรมเขาก็มีวิธีการแต่การพูดให้คนเชื่อเนี่ย มันยาก พอยากแล้วเขายังมาว่าอีกว่า เอ้ยหลอกลวงเอาเงินหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ยังมาว่าอย่างนี้อีกนะแต่เดี๋ยวนี้มันสื่อสารกว้างไกลนะครับเราสามารถบอกกันได้ พระศรีอานเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนโลกให้เป็นดอกบัวบาน ย้ายแดนนิพพานลงมาแผ่นดินเนี่ย ถ้าทุกคนให้อภัยกันหมดวิบากกรรมมันก็ไม่มี พอวิบากกรรมไม่มีมันก็ไม่เกิดกิเลสนะสันติภาพมันก็เกิด แต่มันก็ คนบอกว่ามันจะเป็นไปได้ได้ต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าถ้าคนเราก็ต้องร่วมมือร่วมใจกัน สร้างสถานธรรมให้คนรับธรรมะมากๆ คนรับธรรมะแล้วก็ต้องให้เขาได้ตั้งปณิธานส่วนตัวเพิ่มอีกข้อหนึ่งจากปณิธานเดิมสิบข้อให้ตั้งอีกข้อหนึ่งคือมหาอภัยทานเนี่ย ให้ตั้งอีกข้อหนึ่ง ที่พระอาจารย์มาให้ว่าถันจู่อย่าดูเบาปล่อยปละละเลยเนี่ย พอเราเอารายชื่อของเขาถวายปณิธานให้เขาได้เลย รู้ก็ได้ผลไม่รู้ก็ได้ผลพระพุทธเจ้ายืนยันได้ตรงนี้คือพระพุทธองค์บอกว่า เหมือนผู้น้อยบอกว่ากระแสไฟเนี่ยเรารู้ไปจับมันก็ดูดเอา ไม่รู้ไปจับมันก็ดูดเอามันไม่ได้เลือกว่าเออไม่รู้ว่าฉันไม่ดูดเธอหรอกเหมือนยาพิษอ่ะ รู้กินก็ตายไม่รู้กินก็ตาย มันไม่เลือกว่าเออฉันไม่รู้ไม่ตายอ่ะอะไรอย่างนั้นเหมือนหนังจีนอ่ะไม่รู้ไม่ผิดอ่ะกรรมที่ทำแล้วเนี่ยรู้หรือไม่รู้เท่ากันครับเท่ากัน ฉะนั้นเหมือนทำชาวป่าอย่างนึง เออก็ไม่ค่อยมีคนส่งเสริมนะแต่จริงๆโปรดสามโลกไม่ทำชาวป่ามันโปรดไม่ได้นะครับในยมโลกเยอะเลย มัน เบื้องบนเนี่ยเคลียร์หมดแล้วนะครับทั้งยมโลกทั้งเทวโลกเนี่ยถ้าถ้าโลกมนุษย์ให้อภัยนะสวรรค์ก็ให้อภัยยมโลกก็ให้อภัย เคลียร์ เคลียร์เรียบร้อยแล้วอ่ะให้อภัยซึ่งกันและกันแบบสันติวิธีด้วย เอ่อไม่ต้องไปใช้หนี้แบบเก่า แต่มันก็ได้เฉพาะกลุ่มที่รับธรรมะนอกนอกรับธรรมะเนี่ยไม่ได้ เราก็ต้องมีวิธีเดียวคือการฉุดช่วยคนที่ว่าได้บุญเนี่ยก็คือให้เขามาทำอย่างนี้แหละ แล้วที่ว่ารับธรรมะแล้วช่วยบรรพชนเจ็ดชั้นลูกหลานเก้าชั่วคนก็คือทำแบบนี้แหละ ไม่ใช่ว่าบำเพ็ญจนเป็นพระโพธิสัตว์โอ้มันยากมากครับตรงนั้นถ้าทำแบบนี้มันง่ายเหมือนพลิกขวามือเลย เออมันง่าย แล้วบางคนบอกว่าโอ๊ยทำบุญตั้งพันหยวนเกือบห้าพันจะเอาที่ไหนก็ในเบื้องบนก็เมตตาให้ผ่อนวันหนึ่งแค่หยวนเดียว เอ่อเดือนหนึ่งแค่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เอ่อ มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับทำบุญอย่างอื่นก็เยอะแยะแล้วอะเราก็ทำได้เป็นบุญวาสนาถ้าทำผ่านใบเขาขอก็ขึ้นธนาคารสวรรค์เจ้าหนี้เขาก็ไปไปเบิกจากข้างบนได้ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็เป็น มันเป็นเหมือนเส้นผมบังภูเขาอ่ะคนบางคนก็ไม่เชื่อบางคนก็เชื่อนะตรงนี้ก็ ก็ร่วมศึกษากันนะครับคือ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับอืมก็วันนี้ก็ขอโอกาสร่วมศึกษากับอาวุโสแต่เพียงเท่านี้หากพูดไม่ชัดเจนผิดพลาด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานอภัยนักธรรมอาวุโสให้อภัย ขอบคุณครับสวัสดีครับ